ไปเอาเสื้อกันหนาวมาแล้วจ้ะเพราะว่า อันนั้น สิเดินไปไกลเติบอยู่พูนห่าง ก็เลยไปเอาเสื้อกันหนาวมาเมื่อกี้ เมื่อกี้แค่ลงมาหับของวันนี้จะเดินไปซื้อของ โอ้ยพื้นพี่น้องเบิ่งพื้นพื้นเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ พื้นเป็นน้ำแข็งนะคะเดินระวังนะ ดูดูตรงนี้ หนาว ย่างไปนำกันพี่น้อง แต่เขาก็มีหินหินโรยพื้นนะคะ มีหินโรยพื้นพี่น้อง โอ้นี่มีแดดเด้อถึงสิหนาวก็เป็นตะย่างอยู่พี่น้อง มันมีแดด อากาศพื้นเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย ยายพรรองเท้าผ้าใบธรรมดาเด้อนี่ คือสิบ่ลื่นหรอกมั้ง พี่น้องเอาบรรยากาศเพิ่งเห็นแดดตั้งแต่มาแต่ไทยแหม มามาแต่ไทยได้จักมือล่ะ ได้ยี่สิบมือเนาะยายพรมาตั้งแต่วันที่สอง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองแม่นบ่ แดดเพิ่งออกพี่น้อง เพิ่งมีแดดนะคะ ก็เลยเดินได้ โอ้ยพื้นเป็นน้ำแข็ง เฮ้ย ก็สิว่าข่อยเว้าผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ พูดนะหลังคารถก็เป็นน้ำแข็งเด้อจ้ะ เนี่ยห้างตรงนี้ไม่ไกลพี่น้องเดินแป๊บเดียวเนี่ยห่างข้ามถนนไปนี่กับแม่น ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ต เอาเอาบัตรมาบ่ล่ะหืม มาหอดบ่มีเงินซื้อเด้ เขาอัน โอ้เห็นไหมพี่น้อง อากาศถ้าไม่แดดมันก็สวย มันก็สว่างมีหิมะด้วยมันก็ขาวๆ ถ้าไม่มีแดดเนาะมันก็จะมืดๆนะคะ พี่น้อง สวีเดนหน้าหนาว ควันออกปากห่วยๆ อัน อันอพาร์ตเมนต์ยายพรก็ ใกล้เมืองอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้อยู่ในเส้นทุ่มดอก ก็เดินประมาณสองกิโลเข้าในเมืองนะคะ และพื้นเป็นขี้ดินพี่น้องโอ้พื้นเป็นน้ำแข็งพี่น้อง เนี่ย เราก็ใส่ผ้าใบนะ แต่ว่าเขาก็มีหินโรยอยู่ เอาละข้ามฝั่งโน้นข้ามถนนก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้ามถนน นี่ไงห้างวีโอนะคะอันนี้ขายเฟอร์นิเจอร์พี่น้องคล้ายๆห้าง คล้ายๆห้างอีเกียบ้านเฮา เดี๋ยวพ่อนจะไปข้ามถนนมองหัน พื้นแหมเป็นตะเลื่อนแห้งบนอ่ะนะ พื้นเป็นน้ำแข็งนะคะนั่นนะ เนี่ยห้างซุปเปอร์มังนี้ค่ะ แฮมช็อป เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต เนี่ยบ่ไกลบ้านเด้อจ้ะ เอ้เอ้น้องคนนั้นเนี่ยรถคันเมื่อกี้ ที่พวกยายพรซื้ออ่าอพาร์ตเมนต์ต่อจากเขา เราจะข้ามตรงนี้ได้ไหม รอรถมาก่อนรถไปก่อน ข้ามถนนจ้าพี่น้องพื้นมัน แฉะได้นี่ น้ำแข็งมันละลาย อุ้ยแลนบ่ได้ย่านมื่น ย่านรื่นนะคะ เห็นว่าพื้นเป็นน้ำแข็ง พื้นเป็นน้ำแข็ง เดินต้องระวังนะคะ เอาห่างจ้า ซื้ออะไรดี อุ้ยก็ถือแท้ชมไหม ตะกร้าก่อนนะคะ ส้มสิบห้าโครน ถูกแท้ สิบห้าโครน อ่ะ อันนี้ก็สิบห้า หาดูลูกสวยๆเอาให้ถุงนึงค่ะ แต่หมักแตงซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องหมักแตงแพงแห้ง แตงลูก แตง ลูกละยี่สิบห้า <laughs> หมักแตงหน่อยละเจ็ดสิบ โอ้ยผักอันนี้ก็ คือคือกะหล่ำเอ้ยคือคะน้าไหม นี่อันนี้สิบโครนอันนี้อร่อยนะ สิบโครน ลวกกินกับน้ำพริกอร่อย พี่น้องพาไปเบิ่งอัน กล้วยสีแดง กล้วยเขากำ กล้วยเขากำเนี่ยบ่เคยกินเลย แซ่บบ่เนี่ย โลละห้าสิบเก้าโคนหกสิบโคน อุ๊ยอันนี้จะจักบาทเนาะสามหน่วยนี่เอาไปล่องกันนะ สามลูกเนี่ย เดี๋ยวไปชั่งดูก่อนเขามีที่ชั่งไหม ไม่มี อืม มะนาวก็ถูกด้วยลูกละห้าไหม ลูกละห้าโค ยายพรสิมาซื้อสุกินี่แม่ สุกินีกับเห็ด สุกินี โอ้ยเธอตีน่ายเหรอ เห็ด เห็ดร้านนี้คือแพงแค่พี่น้องยี่สิบสี่ อยู่อยู่อยู่เว้นเรียน สิบสี่สิบห้าเองเด้ เอ้าไม่มีสุกินี่เหรอ เอาบรอกโคลีดีกว่า บรอกโคลีบรอกโคลีหัวละ หัวละสิบพี่น้องหัวน้อยหัวใหญ่ก็สิบเขาก็เอาหัวใหญ่แล้วเนาะสั่งว่า บรอกโคลี ซุกินี่สองหัวสามสิบหน่วยละสิบห้าพุ่นเด้ ลูกละสิบห้า ลูกใหญ่ลูกเล็กก็สิบห้า สองอันสามสิบ สองลูกสามสิบ กุ้งว่าถูกก็ ดูนี่ อันอันไหนที่ อันนี้ก็ถูกอยู่นะ เอาเอา เอาเป็น ซื้อของเมื่อกี้พันกว่าบาท กุ้งเนี่ยสามร้อยกว่าบาทนี่ละ มันเก่าเอ้ร้อยสิบห้าโครนพี่น้องร้อยสิบเก้าโครน เนื้อนี่กะครึ่งโล เจ็ดสิบเก้าโครน อันนี้สามลูกโอ้สองลูกสามสิบก็ประมาณ สามสิบก็ ร้อยกว่าบาทด้วยนี่ สองร้อยนี่ร้อยกว่าบาท อันนี้ถืออยู่ในสิบโครนสามสิบโครน อันนี้แหม พี่น้องว่าจักบาทเอา กล้วย ลองซื้อมาซิมเบิ่งมันสิแซ่บบ่ กล้วยเขากำ เนาะ สามลูกนี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดโคนไหมร้อย ประมาณเกือบร้อยยี่แปดยี่เก้าโคนไหม ประมาณร้อยกว่าบาทไหมสามหน่วยพี่น้อง อันนี้เนี่ยทั้งเหมือนนี่แหละทั้งเหมือนนี่เบิดพันหนึ่งแหม ได้ของ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่าง พันหนึ่ง พันกว่าบาทพร้อมแหละมึงเนี่ยพี่น้องนี่แหละของ